สวัสดีครับผมบอมนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับผมมารับชมแนวทางการตกแต่งนะครับสำหรับรถ Ford Everest นะครับสำหรับคันที่อยู่ด้านหลังของผมคันนี้นะครับผมจะเป็น Ford Everest ตกแต่งสไตล์วัยรุ่นดูไบนะครับจะเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวพามารับชมเลยครับสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Ford Everest ตัวไทเทเนียมขับเคลื่อน2ล้อนะครับกับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,767,000 บาทนั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ยตกแต่งเป็นสไตล์วัยรุ่นดูไบนะบอกเลยว่าแต่งออกมาได้ดูสวยดูหล่อทุกมิติเลยนะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เปิดฝากระโปรงมาเลยนะฮะชึบ นี่ โอเคครับอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของตัวโช้คนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราติดตั้งให้กับลูกค้านั่นเองนะครับผมจะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับผมซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของตัวไม้แล้วนะครับตัวโช้คเนี่ยก็คือจะมีอายุการใช้งานเนี่ยอย่างน้อยๆ3ปีนะครับผมเราสามารถเปิดปิดอย่างเงี้ยได้อย่างสะดวกสบายเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาดอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนั่นเองนะฮะตัวเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับเป็นในรูปแบบของ bi-turbo นั่นเองตัวเทอร์โบจะมีด้วยกันทั้ง2ลูกนะครับก็คือจะมีทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นั่นเองนะครับลูกเล็กทำงานในย่านความเร็วต่ำส่วนลูกใหญ่ทำงานในย่านความเร็วกลางถึงความเร็วสูงนั่นเองนะครับเขาจะทำงานไม่พร้อมกันนะต้องบอกเลยนะครับว่าแรงบิด 500 นิวตันเมตรเนี่ยสามารถขึ้นเขาลงห้วยได้แบบสบายๆเลยนะครับเอาไปลุยป่าลุยเขาไปออฟโรดต่างๆได้แบบสบายๆเลยนะครับถึงแม้ว่าคันนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อก็จริงนะครับแต่ด้วยพละกำลังมหาศาลขนาดนี้เนี่ยสามารถไปได้ทั่วไทยอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวองค์ประกอบโดยรวมของห้องเครื่องกันก่อนนะครับผมเริ่มต้นที่ฝั่งซ้ายสุดแบบนี้นะครับฝั่งซ้ายสุดเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของตัวของเหลวทั้งหมดนะครับผมอยู่ชิดทางฝั่งซ้ายสุดแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่ฉีดปัดน้ำฝนน้ำยาคูลแลนต์หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวน้ำมันเบรกจะอยู่ทางฝั่งซ้ายสุดแบบนี้ทั้งหมดเพื่ออะไรเพื่อการที่เวลาที่เราเข้าศูนย์เนี่ยช่างเนี่ยเขาจะได้ maintenance บำรุงรักษาเนี่ยได้ง่ายได้มากยิ่งขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องไปลูบๆคลำๆนั่นเองนะครับผมเขาจะรู้เลยว่าตำแหน่งของของเหลวเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายสุดแบบนี้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ถัดมาเลยคันนี้จะได้ระบบเบรกเป็นเบรกไฟฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราเรียกว่าเป็นระบบเบรก electronic brake booster นั่นเองนะครับผมเห็นไหมเขาจะมีสีบอกแต่ละตัวแต่ละท่อแต่ละไปเลยเห็นไหมครับซึ่งบ่งบอกเลยว่า มีทั้งหมด 4 ล้อนั่นเองนะครับผมนะมีด้านหน้า 2 ด้านหลัง 2นั่นเองนะครับเป็นเบรกไฟฟ้านั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าคันนี้เนี่ยจะมีระบบที่เรียกว่า Adaptive Cruise Control มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าคันนี้เนี่ยมีระบบ ADAS นั่นเองนะครับถัดมาฝั่งขวาสุดตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่ FoMoCo AGM นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าแบตเตอรี่เนี้ยใช้กันอย่างแพร่หลายในกลุ่มของรถยุโรปนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็น Benz BM นะครับผมก็ใช้แบตเตอรี่ของในรูปแบบของ AGM ทั้งหมดเลยนะครับเพราะแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเขาจะจ่ายไฟนิ่งจ่ายไฟเสถียรมากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะรถฟอร์ดของเราเนี่ยใช้ไฟค่อนข้างเยอะเนาะอ่ะถัดมาในส่วนของตัวท่อแอร์จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าท่อแอร์ของเราเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเครื่องเนี่ยพอประมาณเลยนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถทำอุณหภูมิได้ต่ำสุดเนี่ยมากถึง 15.5 องศาเลยทีเดียวนะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในรถที่แอร์เย็นฉ่ำเย็นแบบโอ้โหหนาวเลยนะครับผมเป็นแอร์หนาวเลยนั่นเองนะครับนะถัดมานะครับผมสำหรับหน้าเครื่องยนต์เนี่ยก็จะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าจะไม่มีสายพานมูเล่หรือใบพัดหน้าเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาเปลี่ยนจากตัวใบพัดหน้าเครื่องเนี่ยมาเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการทำงานเนี่ยทำงานได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะเพราะอย่างแรกเลยคือพอมันไม่มีใบพัดหน้าเครื่องนี้นะครับจะทำให้ตัวรถเนี่ยมันไม่ไปฉุดกำลังในส่วนของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องส่งแรงกำลังไปที่พัดลมเนาะเขาเปลี่ยนไปเป็นพัดลมไฟฟ้าแบบนี้มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้อต่อมาเลยเวลาที่เราเอาไปต่างจังหวัดไกลๆนะ300 โล 400 โลขึ้นไปแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเปิดฝากระโปรงเพื่อระบายอากาศเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เราดับเครื่องยนต์ปุ๊บตัวพัดลมเนี่ยยังคงทำงานปกติอยู่นะฮะจนถึงอุณหภูมิที่เขากำหนดไว้เดี๋ยวตัวพัดลมเนี่ยเขาจะดับเองเพราะว่าเขาจะมีในส่วนของตัวรีเลย์เนี่ยคอยควบคุมการทำงานของตัวเครื่องยนต์อยู่นะครับผมร่วมกับในส่วนของตัว ECU นั่นเองนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงนะครับผมที่ดีมากๆเลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยก็จำหน่ายบ้านเราเนี่ยตั้งแต่ปี 2022 จนถึงปี 2025 ก็บอกเลยว่าเสียงตอบรับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนั่นเองนะครับนะอ่ะนี่คือจะเป็นองค์ประกอบโดยรวมสำหรับหน้าเครื่องยนต์แบบนี้นั่นเองนะครับผม วิธีการปิดฝากระโปรงแบบมีโช้คเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องระมัดระวังในการปิดนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีแรงต้านเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผมนะเพราะมันไม่ใช่เป็นของตรงรุ่นของทาง Ford อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับนี่คือเป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งอย่างหนึ่งนั่นเองครับเวลาที่เราปิดเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะปิดให้เรายกฝากระโปรงอยู่ประมาณสักช่วงหน้าอกนะครับผมแล้วเราก็ปล่อยเลย ไม่ต้องกลัวพังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราค่อยๆปิดเนี่ยเดี๋ยวตัวฝากระโปรงมันจะหนีบมือเราทำให้เราเกิดเขาเรียกว่าการบาดเจ็บได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ โอเคถัดมาก่อนที่จะพาไปรับชมภายนอกนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูภายในตัวรถกันก่อนว่า Everest Titanium ขับ 2 คันนี้หน้าตาภายในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่เปิดแบบนี้เลยฟลึบ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัวคอนโซลกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับตัวคอนโซลจะเห็นเนี่ยชัดเจนเลยนะว่าข้างในเนี่ยมีไฟ ambient light สีน้ำเงินหล่อๆแบบนี้มาให้รอบคันเลยนั่นเองนะครับในส่วนของตัวคอนโซลจะเป็นคอนโซลหุ้มหนังนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Everest แบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัวจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับผมจะเป็นจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นั่นเองนะครับผมขนาดอยู่ที่ 12 นิ้วนั่นเองนะครับสามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้เป็นจอแนวตั้งนะครับนะตัวแอร์นะครับผมเป็นการแยกอิสระแบบซ้ายขวามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นแอร์แบบออโต้นะส่วนในเรื่องของตัว Wireless Charge นะผมจะมีมาให้ด้วยกันทั้งหมด 1 ตำแหน่งนะครับผมสามารถชาร์จแบตแบบไร้สายได้ด้วยนะตัวเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์แบบ 10 speed นะครับผมแต่ว่ายังไม่ใช่เป็นแบบ e-shifter นะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ 10 speed ทั่วไปนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีโหมดการใช้งานมีมาให้เลือกนะครับผมเป็นพวกโหมด normal โหมด eco ต่างๆ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์การใช้งานนะแล้วก็เบรกมือเนี่ยเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถัดมาเลยนะครับผมในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยคือจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมมาพร้อมกับระบบ multifunction นะครับข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าคืออะไรพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมเขาจะช่วยทำให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นในย่านความเร็วต่ำนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาที่เราขับในย่านความเร็วสูงเนี่ยเขาจะแปรผันตามความเร็วเขาจะแปรผันทำให้ตัวพวงมาลัยมันหนักตามความเร็วที่เราขับขี่นั่นเองนะครับถือว่าสะดวกง่ายต่อการใช้งานนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัว ระบบ Adaptive Cruise Control มีมาให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นการล็อกความเร็วอัตโนมัติตามรถคันข้างหน้าเนี่ยนะครับผมเป็นแบบแปรผันนั่นเองนะเราสามารถเซตการตั้งค่าได้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุมาให้นะครับผมหรือว่าเป็นพวก เชื่อมต่อ YouTube ต่างๆเนี่ยก็มีมาให้นะครับ ถัดมานะครับผมทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าเซตหน้าจอผู้ขับขี่นะครับตรงนี้เนี่ยสามารถกดเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องนะครับผมแรงดันลมยางแบบนี้นะครับผมข้อมูลเครื่องยนต์อย่างเงี้ยเราสามารถดูได้ AdBlue แบบนี้ครับดูได้อย่างน้ำมันเครื่องเห็นไหมครับกดเข้าไปปุ๊บ 100% แบบนี้เราสามารถดูได้โดยที่เราไม่ต้องไปเช็คระบบภายนอกเลยนะครับถือว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะฮะคันนี้ได้ push start มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ราคา1.7 ล้านคนต้องมีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวไฟเปิดปิดแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับคันนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็มีที่วางแก้วแบบนี้มาให้นะครับผมสามารถใส่แก้วขนาด 32 ออนซ์ได้นะ ตัวเบาะนะครับผมจะเป็นเบาะแบบหนังนะครับผมมีแอร์แบ็กมาให้เนาะแล้วก็จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับผมนี่ทั้งคู่หน้าเลยนะนี่ไหมขึ้นลงเนี่ยเดินหน้าเข้าออกได้หมดเลยนะ แผงประตูนะครับผมจะเป็นแผงประตูที่ soft touch ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นแบบหุ้มหนังมานะครับตัวปุ่มต่างๆเนี่ยคือจะเป็นปุ่ม controller เป็นแบบระบบไฟฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ไหมมีไฟ ambient light ด้วย อย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอเวอเรสต์คันนี้สามารถจุของได้เยอะไหมถ้าเกิดเราพับแบบพับเบาะไปเลยผมเปิดให้ดู มา ดูไปพร้อมกันนะ นี่ เป็นไง เป็น ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมที่เรา คืนให้กับลูกค้านะเป็นชุดแต่งเดิมๆนั่นเองนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนเลยไหมว่า ดูดิกล่องข้างในเนี่ยเพียบไปหมดเลยนะครับอันนี้คือพับเบาะแถวที่2แถวที่3เอาลงแล้วนะโอ้โหอย่างจุใจเลยนะครับผมใครที่เป็นสายตั้งแคมป์ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวนะครับผมก็บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะเพราะว่า จุของเนี่ยได้เกิน1,000 ลิตรอย่างแน่นอนนะครับผมนะอ่ะ มา โอเค เดี๋ยวเราพาไปรับชมภายนอกกันต่อนะครับว่าสำหรับคันนี้เนี่ยตกแต่งอะไรกันบ้างนะอย่างที่ผมบอกไปว่าคันนี้เนี่ยตกแต่งเป็นสไตล์วัยรุ่นดูไบนั่นเองนะครับงบประมาณในการตกแต่งคันนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทนะฮะต้องบอกเลยว่านี่เป็นการตกแต่งรถจากโชว์รูมนะครับผมเป็นการซื้อรถป้ายแดงพร้อมตกแต่งนั่นเองนะครับเราไม่ได้มีการไปแต่งข้างนอกนะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ทีละจุดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นที่ตัวสีรถกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวสีรถคันนี้นะครับผมเป็นการ wrap สติกเกอร์นะครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะพี่ๆนะเพิ่งตกแต่งเสร็จมันหมาดเลยนะครับผมและยังไม่ได้มีการล้างขัดเคลือบสีอะไรนะคือรีบเอามาถ่ายให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าจะต้องรีบมารับรถนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคนอกเรื่องมาเยอะละตัวสีรถเนี่ยก็คือจะเป็นสีเทานะครับผมจะเป็นสีเทาด้านนะแต่ในส่วนของตัว texture ของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่สีเรียบแล้วก็จะไม่ใช่สีด้านซะทีเดียวนะ texture ของเขาเนี่ยตัวเนื้อสติกเกอร์เนี่ยมันจะมีลวดลายนะครับผมเวลาที่เอามือเราลูบๆเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยนะว่ามันจะรู้สึกสะดุดมือนะครับผมข้อดีของเขาคืออะไรข้อดีของเขาคือสติกเกอร์แบบนี้เวลาที่เรามือลูบแบบนี้เห็นไหมครับมันจะไม่เกิดรอยนิ้วมือเลยนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเนื้อสติกเกอร์เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆมันจะเป็นเส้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 นแบบนี้หมดเลยนะครับ ผมเรียกสั้นๆว่าเป็นเหมือนลายหนังช้างให้คิดอย่างนั้นเลยนะ เหมือนลายหนังช้างนะครับผมทำให้ตัวรถของเราเนี่ยมาดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราเอามือไปสัมผัสหรือว่าเวลาที่ตัวรถเนี่ยมันเกิดริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดในส่วนของตัวรอยนิ้วมือหรือว่าเกิดริ้วรอยให้เราเห็นเนี่ยชัดเจนนะครับผมนะยกเว้นพวกคราบน้ำเนี่ยอาจจะเห็นบ้างนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของตัวเนื้อสติกเกอร์ของเราเนี่ยรับประกันนะครับผมก็คือสูงสุดอยู่ที่ 5 ปีเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 5 ปีนะครับผมลูกค้าสามารถใช้ได้แบบยาวๆแบบสบายใจได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีหลากหลายเกรดให้เลือกนะเรามีตั้งแต่เกรด 3 ปี เกรด 5 ปีนะครับผมอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าราคาก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับอ่ะถัดมาเลยในส่วนของตัวกระจังหน้าอันนี้คือก็เปลี่ยนใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะครับเป็นกระจังหน้าของแบรนด์ Victor นะครับด้านบนมีไฟ mini light 3 จุดแสงสีขาวแบบนี้มาให้นะครับในส่วนของทางด้านข้างเนี่ยก็คือจะมี ไฟ LED มาให้ด้วยนะครับผมเป็นแบบคู่นั่นเองนะครับแสงสีขาวเหมือนกันนะ ตรงกลางจะมีโลโก้ม้ามาสแตงอันนี้คือเพิ่มนะครับผมเป็นโลโก้ม้ามาสแตงแบบมีไฟรอบตัวม้าแบบนี้นะครับเรามีให้เลือก2แบบนะคือจะมีทั้งแบบมีไฟและแบบไม่มีไฟนะครับอยู่ที่ความชื่นชอบของลูกค้านะว่าชอบแบบไหนนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นแบบมีไฟรอบตัวม้านั่นเองนะครับอ่ะถัดมาเลย เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปปะ นี่ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวไทเทเนียมขับ 2 โดยปกติแล้วเนี่ยไฟหน้ามันจะไม่ใช่ Matrix LED นะครับผมเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับคันนี้ลูกค้าขอเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED นะครับถามว่าโคมไฟแบบนี้แท้ไหม ตอบได้เลยนะครับว่าไม่แท้นะครับเป็นงานเกรด A นะครับผมแบบไม่แท้นะครับผมถามว่าระบบการใช้งานเนี่ยสามารถใช้แบบ Matrix ได้ไหมก็ตอบตามตรงนะครับว่าใช้ไม่ได้นะพี่ๆนะเป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองนะครับผมนะคือตัวโคมเนี่ยเราจะมีให้เลือกหลากหลายเกรดมากนะครับมีทั้งเกรด A ทั้งเกรด B นะครับผมหรือเป็นโคมแท้เนี่ยก็มีนะครับแต่ว่าโคมแท้เนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูงเอาเรื่องเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่มีงบประมาณถึงและอยากจะได้โคมแท้นะครับผมก็แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันสามารถใช้งานระบบได้เหมือนตัวขับ4เลยนั่นเองนะครับเพราะมันคือโคมแท้เนาะอ่ะถัดมาตัวนี้เนี่ยจะมี Daytime Running Light มาให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็คือจะเป็น Daytime Running Light เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง Ford Next Gen ณปัจจุบันเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกแบบนี้มาให้นะครับผมนะจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับผมพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมคันนี้ที่ผมบอกไปว่ามีระบบ Adaptive Cruise Control นะมันจะมีในส่วนของตัวเรดาร์ทางด้านล่างแบบนี้นะครับผมนี่จะเป็นกล่องเรดาร์นะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาก็จะจับในเรื่องของตัวรถที่อยู่ทางด้านหน้าของเรานะครับควบคู่กับในส่วนของตัวกล้อง ADAS นั่นเองนะครับเวลาที่รถทางด้านหน้าของเราเนี่ยเขาเบรกรถเราก็จะเบรกตามนั่นเองนะครับถ้าเราตั้งค่าพวก Adaptive Cruise Control แบบนี้นะแล้วก็คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในเรื่องของตัวระบบเนี่ยมีให้เยอะแบบจุใจเลยนะเตือนออกนอกเลนอย่างเงี้ยมีมาให้นะครับผมเตือนก่อนการชนมีมาให้นะครับผมเวลาถอยหลังแล้วมีรถตัดทางด้านหลังรถเบรกให้อัตโนมัติแบบนี้มีมาให้นะครับบอกเลยว่าครบจบเลยนะครับราคา1.7 ล้านนะอ่ะถัดมามาดูในส่วนของตัวระบบช่วงล่างซึ่งเป็นไฮไลท์สำหรับคันนี้กันนะครับทำให้คันนี้เนี่ยได้ฉายาว่าเป็นทรงวัยรุ่นดูไบนั่นเองนะ สำหรับตัวด้านล่างนะครับผมตัวล้อแม็กนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าเราแถมให้กับลูกค้านั่นเองนะครับผมนะจะเป็นล้อแม็กขนาดอยู่ที่ขอบ 20 นิ้วนั่นเองนะครับผมรัดมาด้วยยาง all terrain แบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัวปั๊มเบรกเนี่ยอันนี้คือเป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวปั๊มเบรก custom นะครับผมขนาดจานเบรกเนี่ยอยู่ที่ 405 มิลลิเมตรนะครับผมมาพร้อมกับในส่วนของตัวปั๊มเบรกขนาด 6 pot นั่นเองนะครับซึ่งบอกงี้ก่อนว่า เดิมๆของ Everest นะครับผมปกติแล้วเนี่ย Everest เขาจะมีปั๊มเบรกเดิมๆมาจากโรงงานอยู่ที่ 4 pot นะครับด้านหน้า 4 pot ด้านหลัง 2 pot นะครับแต่เรา custom ให้คันนี้เนี่ยสามารถใช้งานเบรกได้ดีมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับโดยการเปลี่ยนปั๊มเบรกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นปั๊มเบรก custom นะครับผมนะขนาดของจานเบรกที่ผมบอกไปก็คือ 405มิลลิเมตรนะครับผมนะแล้วก็ตัวปั๊มเบรกเนี่ยก็คือเป็น 21Z นั่นเองนะครับ ตัวปั๊มเบรกจะเป็นปั๊มเบรกสีเขียวแบบนี้นะครับผมพร้อมกับลายเขียนคำว่า Brembo นะ ตัวเบรกเนี่ยมันจะทำงานได้ดีมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีขาจับเนี่ยเพิ่มมาขึ้นทั้งหมด 6 pot นะจะมีลูกสูบเล็กลูกสูบกลางลูกสูบใหญ่แบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัวจานเบรกเนี่ยก็จะเป็นจานเบรกแบบ high carbon นะครับผมซึ่งระบายความร้อนได้ดีนะแล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยมันจะเป็นเส้นๆเห็นไหมเวลาที่มีผงผ้าเบรกออกมาเนี่ยมันก็จะกระจายในเรื่องของตัวผงผ้าเบรกออกไปนะครับผมทำให้การใช้งานของเบรกเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะฝุ่นไม่ค่อยจับนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบช่วงล่างคันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเดี๋ยวผมเอาให้เห็นชัดๆเนาะว่าเป็นไงบ้างนะครับคันนี้ได้มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวพวกโช้คต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ นี่ นะครับ คันนี้นะครับผมได้มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวโช้คใหม่ทั้งหมดนะครับผมซึ่งจะเป็นในส่วนของตัว Profender นั่นเองนะครับผมเป็นตัวรุ่น 2.0 Monotube นะครับพร้อม sub tank สามารถปรับได้สูงสุดถึง 8 ระดับนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับค่า K ได้นะครับผมหรือว่าจะปรับในเรื่องของตัวค่าแข็งอ่อนได้นะครับตามความใช้งานของลูกค้าเลยนั่นเองนะครับ standard ที่ผมแต่งให้กับลูกค้าเนี่ยผมจะตั้งไปที่หน้า 4 หลัง 4 นะครับผมนะเป็น standard ทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครใช้งานปุ๊บอยากจะแต่งเป็นหน้า 4 หลัง 3 อย่างนี้ก็ได้นะครับผมอยู่ที่การใช้งานเนาะมาพร้อมกับในส่วนของตัวปีกนกนะครับผมเป็นปีกนกที่เป็นรูปแบบของการโหลดนั่นเองนะครับคันนี้เนี่ยโหลดลง 2 นิ้วนั่นเองนะครับผมนะทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูไม่สูงมากจนเกินไปนะนี่ผมสูง 176 เห็นไหมครับผมสูงกว่าตัวรถอีกนะเป็นไงเพราะคันนี้เนี่ยโหลดลงมาประมาณ 2 นิ้วนะครับเป็นทรงสเต็ปวัยรุ่นดูไบนั่นเองนะครับทางด้านหลังก็ติดเหมือนกันนะฮะนี่ ปั๊มเบรกด้านหลังก็ติดเหมือนกันนะก็คือจะเป็นปั๊มเบรกขนาดอยู่ที่ 4 pot นะเพิ่มจาก 2 pot ขึ้นมาเป็น 4 pot นั่นเองครับพร้อมกับปั๊มไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับจานเบรกแบบ high carbon ด้วยนั่นเองนะครับนี่ติดให้ทั้งทางด้านหน้าก็ด้านหลังนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือจะมีโช้คด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นนะมาดูรายละเอียดรอบข้างกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะเห็นไหมทางด้านหลังก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือ จะเป็นการตกแต่งสไตล์วัยรุ่นดูไบนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็คือจะมีไฟแบบ Full LED ด้วยเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะ เห็นไหม นี่อย่างสวยนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะมีคาดท้ายแบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมเป็นการคาดท้ายแบบคายเยนนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Everest ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเหยียบเบรกหรือว่าเราใส่ไฟถอยหลังเนี่ย เวลาที่เราเหยียบเบรกหรือว่าเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับมันก็จะมีแสงขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับนี่เดี๋ยวทำให้ดู เป็นไง สวยเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าชื่นชอบแบบไหนนั่นเองนะครับ ใครที่ไม่ชอบไม่ต้องติดก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบสามารถติดได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะอ่ะถัดมาเลยด้านล่างก็คือจะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์แบบนี้มาให้นะครับผมด้านล่างจะมีปลายท่อ Infinity นะครับผมทำสีดำนะ นี่ทั้งสองข้างเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทรงเลข8 Infinity นั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดปลายท่อคู่ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นปลายท่อคู่จากแบรนด์ HKS นะครับผมนะแล้วก็จะเป็นปลายท่อคู่แท้ Made in Japan เลยนะครับผมเป็นตรงรุ่นนะครับรองรับมาตรฐาน Euro 5 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งต้องบอกเลยว่าซุ้มเสียงของเขาเนี่ยก็คือบอกเลยว่าไม่ได้ลั่นนะแล้วก็ต้องบอกงี้ครับว่าการที่เราใส่ท่อแบบนี้เนี่ยจะทำให้ตัวรถเนี่ยมัน flow เพิ่มมากยิ่งขึ้นมานิดนึงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูดีกว่าว่าเสียงเนี่ยจะเป็นไงบ้างอะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเสียงของท่อ HKS ของคันนี้นะครับบอกเลยว่าเสียงเนี่ยหล่อใช้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เองนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเป็นตัว Ford Everest Titanium ตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ารถเนี่ยหาค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบการตกแต่งแบบนี้เนี่ยผมบอกนะครับว่าสามารถตกแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรุ่นเทนที่เป็นตัวเริ่มต้นราคา1.3 ล้านนะหรือว่ารุ่นยอดฮิตอย่างตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจ B นะครับผมตอนนั้นก็ราคาอยู่ที่1.5 ล้านเนาะตัวขับ2ไทเทเนียมคันนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่1.7 ล้านตัวขับ 4 อยู่ที่1.9 ล้านแล้วก็ตัว Wildtrak เนี่ยก็คืออยู่ที่1.9 ล้านเช่นเดียวกันนะครับสามารถตกแต่งแบบนี้ได้ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับผมนะหากลูกค้าท่านใดที่สนใจการตกแต่งแบบนี้นะครับพร้อมออกรถป้ายแดงนะครับผมสามารถทักเข้ามาหาผมได้นะครับโปรโมชั่นเนี่ยเรามีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำ 0.99 บางรุ่น 0% ก็มีให้นะครับผมนะหรือจะได้แบบเป็นดาวต่ำนะครับผมดาวเริ่มต้น 89,000 99,000 แบบนี้เรามีให้นะครับหรือจะเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับผมก็คือจะเป็นชุดวิกเตอร์รอบคันแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็รวมถึงล้อแม็กยางพวกนี้ เราก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าดาวเต็มนะ ใครที่อยากได้แบบโปรแบบไหนก็สามารถทักใน ID Line ผมมาตรงนี้ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือว่าโทรหาผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ 0815241945 นะครับผมยินดีรับสายตลอดนะครับผมก็ขอฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมกับการตกแต่งสไตล์วัยรุ่นดูไบพร้อมรถป้ายแดงแบบนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมบอมต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ